ในเช้าของฤดูใบไม้ผลิ อารี นกอินทรีผู้ฉลาด บินสูงเหนือยอดไม้สีเขียวมรกต คอยสอดส่องดูแลป่าที่เธอรัก ไม่ไกลจากนั้น วิโรธ หมาป่าหนุ่มตัวน้อย หลงทางจากฝูง เขาเดินวนในป่าทึบอย่างหวาดกลัว วิโรธเสียงสั่น ที่นี่คือทางเดิมหรือทางใหม่กันนะ ทำไมป่าถึงดูกว้างกว่าที่เคย วิโรธเงยหน้าขึ้นเห็นอารีบินอยู่บนฟ้า นั่นนกอินทรีบางทีเขาอาจช่วยเราได้ อารีเห็นหมาป่าตัวน้อยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ เธอบินลงมาอย่างนุ่มนวล อารี เจ้าหมาป่าตัวน้อย เจ้าดูเหนื่อยล้าและเศร้าใจ เกิดอะไรขึ้นหรือ วิโรธข้าหลงทาง หาทางกลับฝูงไม่ได้เลย ข้าไม่กล้าเดินต่อ อารียิ้มอ่อน ไม่ต้องห่วงนะ เราจะไม่ปล่อยให้เจ้าต้องเผชิญป่านี้ลำพัง อารีบินไปเรียกเพื่อนๆในป่า ไม่ช้านักก็มีทั้งพลายเพชร ช้างใหญ่ใจดี จิ๋วแจ๋วกระรอกน้อยจอมขยัน และจุ๊บแจงนกน้อยนักข่าวมาช่วย อารี เพื่อนๆ วันนี้เราต้องรวมพลังกันช่วยวิโรธกลับบ้านให้ได้นะ จิ๋วแจ๋ว เย่ งานช่วยเพื่อนข้าน้อยพร้อมเสมอ พลายเพชร บอกข้ามาเลย จะเคลียร์ทาง จะยกต้นไม้ จะทำสะพาน ข้าช่วยเต็มที่ วิโรธ ตาเริ่มมีประกาย ข้าไม่เคยคิดว่าทุกคนจะมาช่วยข้าแบบนี้ ฝูงสัตว์ทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง ช้างเคลียร์ทาง กระรอกช่วยหาทางลัด นกบินนำทาง อารีคอยดูแลจากฟ้า จุทางข้างหน้าโล่งแล้ว พวกเราจะถึงที่พักหมาป่าในไม่ช้า วิโรธขอบใจทุกคนมาก ข้าไม่รู้จะตอบแทนยังไง อารี การที่เจ้าเรียนรู้ถึงพลังของมิตรภาพ นั่นแหละคือของขวัญที่แท้จริง ในที่สุดวิโรธก็กลับถึงฝูงหมาป่าทุกตัวออกมาต้อนรับอย่างอบอุ่น อารีและเพื่อนๆยืนมองอยู่ด้วยรอยยิ้ม หัวหน้าหมาป่าวิโรธ พวกเราดีใจที่เจ้าไม่เป็นไร วิโรธทั้งหมดเป็นเพราะเพื่อนใหม่ของข้า พวกเขาทำให้ข้ากลับมาได้ อารี เมื่อสัตว์ทุกตัวสามัคคีกัน ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เลย สาระจากเรื่องนี้ ความสามัคคี คือพลังวิเศษที่เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความกล้า และเปลี่ยนความเดียวดายให้กลายเป็นมิตรภาพ